안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กันนะครับ ในวันนี้เนี่ยกับงาน DENTISTE นะครับ งาน fan meeting Meet and Greet สุด Exclusive เนี่ยได้กำลังจะจัดขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อตอนเที่ยงเนี่ยเริ่มมีการลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็แฟนๆเนี่ยเริ่มทยอยเข้างานไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ในงานคือคึกคักมากๆเลย ยิ่งใกล้เวลาที่ LISA เนี่ยจะขึ้นเวทีนะครับ โดย LISA เนี่ยจะขึ้นเวทีมาเจอกับแฟนๆทุกคนในช่วงเวลาประมาณ6โมง20 นาทีเป็นต้นไปจนถึง1ทุ่ม20 นาทีเลยนะครับ 1 ชั่วโมงเต็มที่ LISA จะได้อยู่กับแฟนๆและแฟนๆทุกคนจะได้เจอ LISA ในงาน DENTISTE ครั้งนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่าในงานเนี่ยจัดออกมาได้ดีมากๆ อบอุ่นน่ารักดูมีความเป็นกันเองนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีความหรูหราอยู่ในตัวเช่นเดียวกัน แฟนๆที่ได้ไปในงานครั้งนี้ต่างออกมาบอกกันนะครับว่าเป็นงานที่ดีจัดออกมาได้ดีมากๆเลย คนจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าด้านในเนี่ยก็คือทำออกมาได้ดีมากๆ 3,000 คนที่ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้นะครับก็คือได้ใจไปเต็มๆเลย ถูกใจกันมากๆ ในตอนนี้ก็มีกิจกรรมให้ได้ทำมากมายนะครับ มีบูธกิจกรรมให้แฟนๆที่อยู่ในงานนั้นได้เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นถ่ายกล่อง photo box นะครับ มี photo booth ให้ไปถ่ายรูปสติกเกอร์ ไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับจากบ้าน Dream Team นั่นเอง และก็ยังมีบูธจาก Lily Team ด้วยนะครับ เขียนข้อความส่งให้ LISA เป็นกำลังใจให้ LISA กัน มีแฟนๆเนี่ยไปเขียนข้อความให้ LISA กันอย่างมากมายเลยทีเดียว เมื่อ LISA ได้อ่านเนี่ยก็คงจะยิ้มดีใจมากๆเลยนะครับ และในตอนนี้ก็มีการจับผู้โชคดีได้แล้วนะครับที่จะได้ lucky fan นั่นเอง กิจกรรมในงานเนี่ยก็คือน่าสนใจและก็สนุกสนานมากๆเลย นอกจากนั้นนะครับยังมีการออกมาอัปเดตเรื่องราวด้วยนะครับจากดรแสงสุข พิทยานุกูล ซึ่งก็เป็นผู้บริหารของแบรนด์นั่นเองนะครับออกมาบอกว่าในงานครั้งนี้นั้น LISA เนี่ยได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับส่วนร่วมอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือ LISA เนี่ยเป็นคนแจ้งกับทีมงานเองว่าในครั้งนี้ไม่อยากให้มี top spender นะครับเพราะว่า LISA นั้นอยากให้ BLINK ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับงาน แล้วก็มีสิทธิ์ได้เข้าร่วมงานไม่ว่าจะซื้อมากซื้อน้อยก็ตาม จะได้มาใกล้ชิดกับ LISA กันได้ทุกคนแต่ว่าไม่ต้องมี top spender กันไปเลย เข้าใจ BLINK กับเศรษฐกิจในตอนนี้มากๆเลยนะครับ LISA ของเราเนี่ยน่ารักและใส่ใจแฟนคลับตลอดจริงๆ ผู้โชคดีที่ได้ lucky fan นะครับจะได้ขึ้นไปเจอ LISA แล้วก็จะได้ลายเซ็นจาก LISA ด้วยซึ่งเป็นลายเซ็นสดๆไปเลย ไม่ใช่ลายเซ็นที่เซ็นไว้แล้วด้วยนะครับ LISA จะมาเซ็นให้เองกับมือนะครับยื่นให้ LISA เซ็นให้ได้มีการพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆบนเวทีแน่นอนน่าอิจฉา lucky fan ทุกๆท่านทุกๆ คนเลยนะครับที่มีโอกาสแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆ ได้ของขวัญเป็น lucky fan ในครั้งนี้ งานจัดออกมาได้ดีน่ารักอลังการ แล้วก็ยังมีความอบอุ่นทุกอย่างเนี่ยถูกใจแฟนๆที่ไปร่วมงานกันมากๆเลยนะครับใครที่ได้ไปร่วมงานครั้งนี้กันบ้างเนี่ยมาบอกกันได้เลยนะครับว่าในงานนั้นสนุกแค่ไหนอบอุ่นน่ารักแค่ไหนนะครับและในเวลาเร็วๆนี้เนี่ยจะได้เจอ LISA แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ